มีต่อมี
สามต่อนะสามต่อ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 
ตัวแดงแปลงไหมนะตัวแดงแปลงไหมนะตัวดำก็ดีนะวัวชนตัวดำก็ดีวัวชนตัวดำก็ดีนะสมาชิกนะ ตัวแดงนี่เราไปตาแต้มนะ
ว่าต่อว่าต่อก็แดงเสียมีนะตัวแดงที่ไม่โกนมี
ต่อว่าต่อก็ต่อว่าต่อก็ต่อว่าต่อก็ได้ตัวนี้วันนี้ก็พี่บังได้บังสมาชิกนี่ครับตัวเจ้า
ลากาดำต่อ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 มี
นี่ตองโก้วันนี้ครับตัวเจ้าตองโก้วันนี้ครับ
ดำต่อสามนะดำต่อสามดำต่อสามดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายมีนะ
ดำต่อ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 
ดำน้ำมันต่อ
ราคาอยู่ดำนะดำต่อ
โนดอัศวินยอดนักสู้สมองขนนับจากลักกี้บันเทิงถึง 2,000ประเทศน้ำมันต่อพัน
ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อ ตัวดำไม่สามองคนนั่งโนดอัศวินยอดนักโซนับตัวดำมาจนมาดำหมดเลยมีตัวแดงไม่เอ้ยตัวแดงมัน
ต่อหัวแล้ว
จนมาดำหมดเลยมีตัวดำมันไม่ปอกดัดแปลงตัวดำไม่ปอกดัดแปลงเลยนะ
ราคาดำต่อดำต่อดำต่อมีนะ
นี่ไม่กาตัว
แต่ว่าสมาชิกวันนี้เป็นผลของการรอคอยสมาชิก
สมองกลมีนะสมองกลกว้างไงดีมีนะสมองกลเล่นไม่ดำมีนะ
เป็นวัวที่เคยเจนมาแล้วนะเป็นควายเก็บใจไม่ได้มาก่อน
โน ล่างข้าวหนัก
ตัวแดงว่าจี้ก่อน
แต่ก้าวันนี้มุมกับมุมก้าไปเดียวสองตัวนะ
นักเลงลาซับนะมีนะเล่นไม่แดงมีนะเล่นไม่แดงปั่นปัตเตอร์โกนเข้ามีนะตัวแดงกันปั่นปัตเตอร์โกนเข้า
มุมกับมุมก้าไปเดียว
ตัวดำไม่ปั่นปัตเตอร์โกนเข้ามีนะตัวดำนั่นคือสมองกลมี
ดำนะดำต่อตัวดำมันตายก็ตัวดำมันตายก็ตัวดำเอ้ยไอแดงว่าปื้อ
ตัวแดงในนี่นักเลงลาซับมีนะ
ไม่ตัวแดง
ไอแดงแค่ว่าไอแดงหลักก็ไอแดงหลักก็
ไอแดงก็แดงก็แดงก็
ไอดำเต้งก็มาไว้ไอดำเต้งไอดำก้ม
ไอดำทิ่มไป เอา
โอ้ร้อยแดงนี่จังลิงเลย
ไอแดง
ดำต่อสองอามีนาราก้าดำต่อดำต่อดำต่อมี
ก้ม ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำ
ดำอยู่กว่าแดงอยู่ใส่มีนาดำอยู่กว่าแดงอยู่ใส่มี
ดำต่อรองห้านะ
ดำต่อสองอามีนารากาดำต่อนะมีนารากาอยู่ที่โน่นอัศวิน
ดำต่อนะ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 
ยอดนักสู้รัวสมองโกนต่อนะมีนาแต่อยู่ใส่มือ
ตัวดำมันกุ้งสมาชิก
ส่วนขวามือเป็นตัวรองมีนาโนน้ำล่างเข้า
ยาวตัวดำนะไม่ใช่วัวชนตัวดำมันกุ้งยาวก็ดี
นักเลงลาซับมีนาเป็นตัวรอง
ตัวดำกุ้งยาวก็ดีวัวชน
ดำต่อพัน
มีกว้างน้องพึ่งอีกครั้งนะมีนา พี่จำเชื่อไว้เลยมีนาพี่จำเชื่อไว้เลยมีนา สมองคนนั้นเล่นไปดำอีกนะ
ตัวดำตัวต่อโนดอัศวินยอด
นักเลงลาซับเล่นไปแดงอีก
ดำมันหัวไหมนะมาจิกตัวดำมันหัวไหมนะ
นักสู้สมองกลนะน้องนาซาลักกี้บันเทิงจงส่งพันพระเตือนมันเป็นต่อพันร่อง
สองไม้นะสองไม้สองไม้
กว่ามือตัวแดงตัวร่อง ตัวแดงตัวร่องโนดล่างข้าวห้ามนักเลงลาซับนะ น้องอินเตอร์นะได้โตปัทธรรมราชบ้านเล่านะเป็นร่อง
อ๋อแดงนี่ไม่
ตัวดำนี่บอกเก้าจน
เดี๋ยวไอ้หัวมันจนดักเดียวก่อนไม่เคยตีลงหลานไอ้หัวมันจนดักเดียวก่อน
ไม่กาตัวแป้ง
ตัวแดงมัน
ตัวดำจากลักกี้บันเทิง
ตัวดำมันเป็นว่าไม่เด็กกว่ากาตัวเป้งมีนะตัวดำมัน
ไม่กับหัวไม่ต่อเป็นกับวันนี้ หัวไม่ต่อเป็น ตัวดำทีมใหญ่กันนะมายิงหัวจนตัวดำทีมใหญ่กันนะ
ต่อรองอาซ่องมีร่อง
ตัวดำทีมใหญ่
พี่อย่าไปเล่ได้มีนะกว้าง
ตัวดำ
เจอเลยมี ตัวดำไอ้นั่นสมองกลมีนะ
ต่อมีร่องนะบลากาอยู่ตัวดำนะบลากาอยู่สมอง
ตัว แดงอันถ่ายกองมีนะนี่คือนักเลงลาซับนี่นะเป็นตัวรองไอ้ดำต่อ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 
ไอ้ดำยกไอ้ดำยกดำต่อดำต่อไอ้แดงแม่งล็อกไป
ดำต่อนะดำต่อนะแดงเบรกไว้นะไอ้แดงเกวกไป
ไอ้แดงกุ๊บไป
ไอ้ดำที่ไม่
สวัสดีครับพี่บิมสวัสดีครับพี่บิมสวัสดีครับพี่บิม
ไอ้แดงที่ไม่ เอา ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ก้อยมีนะดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ก้อยมี
ไม่กับหัวไม่ต่อเป็นแต่การต่อเป็นเป็นแล้วกันไม่หัวไม่ต่อเป็นนะแต่การต่อเป็นเป็นแล้วกันนะมาจากคนนี้นะติดตะลุด ตัวไหน
สองมีรองว่าดำต่อรองอาสองรอง
ดำต่อ2 5 2รองมีนาราคาดำต่อดำต่อ วันนี้ลาก้า ลึกเว้นมีเวลา
ยาวก็ดีตัวดำยาวก็ดี
คู่นี้เป็นวัวคู่ที่ 3 นะ เดิมพัน 420,000 บาทนะสมาชิก วัววันนี้มีเจ็ดคู่นะ เจ็ดคู่นะ ไม่มีคู่ร้านนะ เจ็ดคู่
วัวคู่นี้เป็นวัวคู่ที่ 3 มีนา เดิมพัน 420,000 บาทสมิก
ดำต่อรองอาสองรอง
ดำต่อ 2 5 2 รองมิก ดำอยู่ขวา แดงอยู่ซ้ายมิกนะ
วัวเก่าๆ นะ
ราคาแลว่าลึกเลยมิกเออ บอกว่า
ราคาอยู่ดำนะมิก ราคาอยู่ดำ
นี่มี
ไอ้ทิ่มไป
กระโดกกระเดียนอยู่แต่ตัวแดงอยู่เลยนะ สมาชิก วัวชนถึงตัวแดงอยู่ไปไม่มีตัวกระโดกกระเดียนอยู่ตัวแดงนะวัวชน
ราคาอยู่ตัวดำนะ
ดำต่อนะ ดำต่อ ดำต่อ ดำต่อมิก
ตัวดำมันไม่บอกดักเลย มีตัวดำไม่บอกดักเลยนะ
คู่นี้เล่นยากมิกเออ
มันล็อกไม่ค่อยเล่นเนี่ย
ดำเนี่ยโยสูงยาวสมาชิก ตัวแดงนั่นเนี่ยมันอยู่หน้าๆ นะ มันต่ำแต่ว่าหน้า
ดำต่อ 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 แดงเลี้ยวนะ แดงเลี้ยวนะ ตัวดำนี่ต่อกลางนักแลส่งมิก
ไม่กลัว
เอา ลุ้นไป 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 แดงลุ้นไป แดงลุ้นไป แดงลุ้นไปนะ แดงลุ้นไปนะ แดงลุ้นไปนะ
แดงไป ดำเต็ม
ดำต่อสองเหมือนนารอมีนา ราคาดำต่อ ดำต่อ
ราคาต่ออนาคตเป็นสมาชิก ดำต่อนะ ดำต่อนะ ดำต่อ
ราคาดำต่อ ดำต่อ ดำต่อ ดำต่อมิก
ดำต่อนะ ดำต่อ
แดงแล้วว่าไม่ชนเลยมิก
ดำต่อลึกเลย ดำต่อลึก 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 ดำต่อลึก
ไปละต่อนะ ดำต่อเลย ดำต่อเลย แดงไม่ชนเลยมิกนะ ดำต่อลึกแล้วมิก
ต่อยไม่ด้วยนะ ตัวแดงต่อยไม่ด้วยนะ
ดำต่อเลยมิกนะ ดำต่อเลยแล้ว
ดำต่อพันลอยเมื่อหน้าลอยลง
เอาเล่นเลย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้แดงหลักลุกมาแล้ว สรุปคู่ที่ สรุปคู่ที่
ไอ้สรุป
สรุปคู่ที่ลาวดิ
ไอ้แดงก็ไม่
ไอ้ดำ
ทิ่มไป เอา เอา ไอ้แดงก็มา
ไม่เกี่ยว อย่าเบอร์แดงอันนี้ แต่เดี๋ยวอย่าเบอร์แดงอันนี้ อย่าเบอร์แดง
ไปลองนะ ไปลองนะพี่นะ
ตัวดำตัวต่อโนด อัศวินยอดนักสู้ สมองกลนะ ของน้องนาซา ลัคกี้บันเทิงขนส่ง
ไอ้แดงนี่ไม่ ราคาดำต่อ ดำต่อ ดำต่อ ดำต่อมิกนะ ราคาดำนี่มิกนะ
ปัทมราชบ้านเรานะ เป็นรอง
เอา ดำต่อ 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 ดำต่อ
เราฟ้องอยู่แล้ว
เมินต่อไม่มีบิ๊กล่องครับ
ไอ้แดงกันมา ราคาเป็นแก่เรื่องสมมุติสมาชิกราคาเป็นแก่เพียงตัวเล็กเรื่องสมมุติขึ้นมาอีก
ต่อร่องเมิน
ราคาเป็นแก่เรื่องสมมุติสมาชิก
ดำต่อสองเหมือนนาเรามีนาราคาดำดอดำดอดำโยกว่าแดงโยใส่มีนา
ดำต่อนะดำต่อดำต่อดำต่อ ราคาเป็นแก่เรื่องสมมุติสมาชิก
ดำโยกว่าแดงโยใส่มีนาตัวดำนั้นสมองกุลมิกตัวแดงนั้นไอ้นักเลงลาซับ หัวกูนี่เป็นหัวกุยซ้ำเดี๋ยวบาท420,000 บาทใส่มิกนะ อ๋อตัวอันใดกองนี่ตัวแดงมีนาตัวอันใดกองนี่ตัวแดงมิก
นี่ถ้าไม่ พลิกเรื่องสมาชิก เบิดกำตีว่าเลยถ้าพลิกเลยนะกูนี่
รุ่นใบแดงรุ่นใบ กลมใบลก เต็มใบ
ไอเด้งกันไป
ต่อร่องนะเมินปนาร่อง
ฟังดีๆมีนะ
อ่าดีเพื่อนจะมาไปเร็วสมาชิก
ตัวดำมันมีนะ ตัวดำนั่นคือ สมองคนมิกตัวแดงนั่นนักเลงลาสับมีนะ
มันลูกพี่นัก ลองกันดิ
ร่องก็มีสนับร่องนะ
ตัวอันใดกองนี่ตัวดำอีก
เล่นอะไรจะลูกด้วยตัวปฏิทีลาดีแต่เดียวเด็กเตือนกันตั้งปฏิได้แล้ว
ดำต่อร่องอาซ่องร่องนะครับ
พลิกที่เสือ
ดำต่อร่องอาซ่องร่องนะสมิงนะ
โอ้ยยกโลกันนักกีฬากู
ดำต่อ2 5 2รองอีก
เอาไว้เล่นหรือเล่นกันนักกีฬาตัวนี้
7 นาทีบ้านมีนะ7 นาทีบ้านมี
ดำต่อร่องอาซ่องร่องนะครับ
ไอ้ดำมาไป
ไอ้แดงลงมาแดงลงมา
ตัวลอง โบอยู่เรา มีมาหน้าอยู่มั้งเอา กินไม่กินแล้วเรามายิก เอา
อ๋อเราดำได้ไหม
อย่าตื้อไป
ดำต่อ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 นะ
เดียวเลยตีเดียวเลยตีเดียวเลยตีเดียวเลย
ดำได้มาเดี๋ยวดำแพงกับดำแพง
ตีเดียวเลยสมาชิก
ดำติดกับเลยนะตอนนี้ดำได้มาเดี๋ยวดำแพง
ดำรอจุมือมีนะดำรอจุมือมีนะตัวแดงแล้วอาการไม่ค่อยดีเลยมี
ดำรอจูมือนะดำรอจูมือดำรอจูมือดำรอจูมือ
โนดอัศวินยอดนัก
ตีเดียวเลยตีเดียวเลยสมาชิก
ดำรอจุมือมีนะ
ลักกี้บันเทิงจุงส่งปันบัตเตอร์น้ำมันได้มาเดี๋ยวรอจูมือ
ว่าเปลี่ยนเว้นสมาชิกตัวเล็กนี่ว่าเปลี่ยนเว้น
โอ้ต่อใจชื้นขึ้นมายินนี่ครับ ดำโมต่อได้มาเดี๋ยวรอจูมือครับ
ดำรอจุมือมีนะดำรอจุมือมีนะ
ดำรอจูมือนะดำรอจูมือดำรอจูมือ
ดำได้มาเดี๋ยวดำรอจูมือครับ
น่าจะไม่มีปัญหาเลยน่าจะไม่มีปัญหาเลย
ดำรอจูมือ
บ้า
โอ้เร็วดำโอเร็ว
บ้า เออ
วินยอดนักสู้สมองขุนนับนอนนาซาลักกี้บันเทิงจุงส่งปันบัตเตอร์น้ำมันมัวต่อรอจูมือ
เออ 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 เนี่ยคู่อันนี้
ตัวดำหัวต่อรอจูมือนะสมาชิกนะ ตัวต่อมวนเดียวตัวดำหัวต่อมวนเดียว
พี่ขาอย่าลงเลข เอามันเบน พี่อย่าทำไรอย่ามันอย่าไป LA มิงนะบางทีไม่อย่าไป LA แล้วมิง การบินไทย
ดำลอยชูมือนะครับ ดำลอยชูมือ 9
น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาเลย
คนตามหาไอ้เตี้ยยังวันนี้
กันแก
เฮ้ย เฮ้ย ใกล้จบแล้วเร็ว
ดำชนะเลย ดำชนะ
ดำนะเร็วไอ้แดง
ดำชนะ
ไม่ต้องมาหาเพื่อนแล้ว
ดำชนะ
ดำนะเร็วนะ นะเร็วนะ ไอ้แดงไม่ต้องมาแล้ว ดำนะนะ ดำนะ ดำนะ มีนาโนน อัศวินยอดนักสู้ หรือว่าสมองกลมีนา มีก้อยชนะเวลา 9 นาที มีนา 9 นาที เป็นกำลังใจให้ควายแดง มีนา ยินดีควายดำด้วย